พลังกำลัง5อย่างนี้หรือภาษาอังกฤษคาสครมวา power หรือ energy ถ้าผู้ใดมีกำลัง5อย่างนี้เขาจะเป็นผู้หนึ่งที่ประสบผลสมสำเร็จได้ไวในปี2 0 2 4นี้เองเป็นอย่างจริงหวานนั้นเพราะว่ากำลัง5อย่างนี้เป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนเป็นสิ่งที่จะหให้ไตเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นั้นไปได้ไวไปได้ไกลและก็ประสบผลสํสำเร็จไปได้ก่อนหมู่พละ5อย่างนั้นมีอย่าง 1. ศรัทธาพละสอง วิริยะพละสสติภละสี่สมถิพละ, 4, พละและตัวสุดท้ายคือปัญญาภละเป็นอย่างไรนั้นก็มาฟังน้กันเลยขอเจริญสินเจริญพรทางออกตอนยนยมทั้งร้ายยินดีตอนหับเข้าสู่ซองธรรมะก่อนนอน ก็สบายดีปีใหม่โมทุกท่านทุกคนออกต้นยนยมทั้งลายผู้ที่อยู่ทางภายในและต่างประเทศก็จงมีแต่ความสุขความเจริญในส่วงปีใหม่ที่จะมาฮอดน,นี้2 0งพันี้เองสานตมาก็วังหวาเนาะแต่ละคนคงจะมีแฮปปี้นะเอนจอยกับครอบครัวกับคนตี่เองหักบุคคลตี่เองอยากอยู่ด้วยและสิ่งตี่เองอยากเห็นนั่นเองฉันในมือน,นี้อาตมาก ถือโอกาสนี้ามากล่าวธรรมะสู่ออกตวนิยมทั้งหลายได้สรหรับฟังเพื่อเป็นข้ออัดข้อทำอในการวางแผนชีวิตว่าสวิตของเฮานี่ต้องมีการวางแผนออกตวนินยมทั้งหลายเมื่อมีการวางแผนแล้วสิ่งที่จะเ็ดให้การวางแผนของเฮานั้นประสบผลสําเร็จได้ไวนั้นและไปได้ไวไปได้ไกลไปก่อนหมู่นั้นเฮาจะมีหัว้อทำแบบใด ในมื้อนี้อยากให้ออคตานิยมได้ฟังจนจบในคลิปนี้เพื่อจะได้คอั์ด้อรทำนี้ไปใส่ในปีไม่2 0พ4นี้เพื่อห้เทานั้นได้ประสบผลสำเร็จในการวางแผนหรือเป้าหมายี่เทาได้ตั้งไว้นั้นก็จะหให้ไเทานั้นประสบผลสำเร็จไ้ไว้นั่นเองทำในที่นี้คืออย่างใดคือทำหาประกาศที่พระสมานทรงฤเจาได้ตัดเอาไว้ว่าทำที่เป็นกำลังเป็นพระกำลัง ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า power หรือ energy ทรรเหล่านี้แหละเป็นท,ทําดีจะให้ทฮาวในมีกำลังมีพะละงกำลังในการที่เหตุสิ่งที่เขาอยากเหตุนั้นให้ประสบผลสำเร็จได้ไวตามความปรารถนานั่นเองพระสมสัุรุธเจ้าทรงกล่าวไว,ว้ว่าขอที่หนึ่งนั้นคือให้เฮานั้นมีศรัทธาบุคคลที่มีศรัทธาศรัทธาในแปลว่าอย่างออโตนยมศรัทธาทา่าเว้าในทางพุทธศาสนา สถานที่คือหมาเถืองการศรัทธาพระพุทธธรรมประสงค์ว่าเรงการศรัทธาการเสื่อเรื่องการกระทำฉันาอาตมาจะยกในประเด็นที่นี้ก็คือให้เสื่อเรื่องการกระทำะตนเองให้มั่นใจในการกระทำะตนเองคําว่าศรัทธาในที่เอื้อนว่าเสื่อมันมั่นใจยังลงมั่นบ่วันไวในสิ่งนั้นถ้าผู้ใหนมีความเสื่อมันยังลงมั่นบววันไวในสิ่งตัวเองกําลังเห็ดกาลังกระทํานั้น แสดงว่าความพ่อใจของเราจะเกิดออกตันยมทั้งหลายคือสันทะนั่นเองถ้าผูใ้ใดมีสันทะมีความพ่อใจมีความหักในสิ่งดีแต่องเหตน,นั้นก็แน่นอนบุคคลนี้จะมี power บุคคลนี้จะมี power จะมีคอสําเร็จประกาศที่หนึ่งและนั่นคือศรัทธาดังคําว่าศรัทธาความที่เจ้าเชื่อว่าสิ่งนั้นเจ้าเหดได้ว่าเจ้าลงทุงนอันนี้แล้วเจ้าจะเหดได้เสนะว่าเจ้ากระทาอันนี้แะ้วเจ้าจะได้นี้นถ้าเจ้ามีความมั่นใจแบบนี้มีความเชื่อมันแบบนี้เนี่ย นี่เป็น power ประกันที่หนึ่งนี่เป็นพละกําลังข้องใจประกันที่หนึ่งที่เจตเจ้าประสบผลสาเร็จได้ในปี2องพนี่เองนะอันนี้คือประกันที่1 power ประกันที่2คือพละกกาลังประกันที่2นั้นคือการเป็นผู้มีความเพียรเมื่อเรามีความยั่งลงมั่นมั่นใจมีความพ่อใจมีความหักในเบื้องต้นแล้ที่กล่าวมานั้นประการที่2ต้องมีความเพียรต้องมีความดุมันขยันมั่นเพียรออกตอนย่ต้องลาย คนเกียดติขานย่อมอยู่เป็นทุกข์ปริเจ้ากาไว้แบบนี้สันคนเกียดติขานในี่บ่มีทางเลยที่จะได้เขาประสบผลสำเร็จสับที่อย่างบ่ทันใดเข้าก็จะบ่ได้สับที่ใดมาแล้วก็จะค่อยหห้ไปตามลาดับเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาได้ใส่สอยได้ใส่จ่ายทุกมืออยู่แล้วสันถ้าเขาเป็นคนเกียดตขานแล้วบ่ห้าสับที่อย่างบ่ทันได้มาสับที่มีอยู่แล้วก็บ่ใส่ความขยันมันเพียรในการปกปองในการติดตอยอดมัน มันกระเบิดไปมันก็ะให้ไปนั่นเองออกตันอยู่ท้างในสันพ้วเวอร์การที่สองนี้ตองขยันออกตันอยู่ข้างหนถ้าผู้ใดมีความขยันแล้วสัพที่ยังประทานใดก็จะได้นั่นเองสันพระผู้มีประภาคเจ้าจึงตัดถึงความเปลี่ยนสีประเภทว่าหนึ่งก็คือให้เพี่ยนระวังคือระวังอย่างระวังบาปอกุศลระวังนิสัยที่มันบอดีมันจะเกิดขึ้นระวังนิสัยที่มันเกียจคานระวังนิสัยที่มันมีคออ่างของตนนี่จะเกิดขึ้นในตอนนั้น ววควรระวังข้อนี้ข้อที่2ไฮให้ละคือให้ละอย่างให้ละสังบาปกุศลให้ละนิสัยที่มันบดีในจิตในใจนั้นที่มันจะพาเราเป็นคนเกียดคานเป็นคนที่มาเลเทีเมาเป็นคนที่เอิ่นว่าประมาทนั้นให้เราละสังนิสัยตัวน,นั้นออกไปให้มันได้อันนี้เป็นความเพียรประการที่สองนั่นเองความเพียรประการที่3ก็คือให้เพียรสร้างสร้างอย่างออกตปอ,อย่างไรให้เป็นผู้มีความเพียรสร้าง เ็ดในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็ดเห็ดให้มันสม่ำเสมออย่าซูเห็ดแต่ว่าเออเห็ดมื้อนี้เห็ดขยันมันเพียนแต่มื้ออื่นเกียจคานแบบนั้นเ่าเอาต้องเป็นคนที่มีความเพียนแบบสม่ำเสมอออกวเวยาตั้งหละาะส่วนประกันสุดท้ายคือให้เพียนรักษาเพียนรักษาเพียนเจริญมันก็คือสิ่งที่นิสัยที่ดีของเฮาเนี่ก็ให้มีความเพียนรักษาว่าเออเฮาตื่นแต่เศร้ามาเหตุเวียยเหตุงานเป็นคนขยันมันเพียร เฮ็ดในสิ่งที่เฮ็ดแล้วเฮ็ดสิ่งนั้นอย่างดีเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอนินสัยแบบนี้ควรรักษาเอาไว้ให้ดีฉะนั้นพ o w e เวอร์ประการที่สองที่เจ็ดเฮาประสบผลาสำเร็จใดในปี2 0 2 4นี้นั่นคือความเพียรที่สม่ำเสมอความเพียรที่บ่ท่อถอยความเพียรที่บอ่ยอ,อย่อนหายนั่นเองเป็นความเพียรที่เฮ็ดในเฮานั้นกระตือรือร้นใ้ตลอดเวลานั่นเองพ o w e เวอร์ประการที่สาม คือกำลังประการที่3มนั่นเองนั่นคือเป็นผู้มีสติถ้าผู้ใดเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีความหอบหูในการเฮ็ดสิ่งใดกบ่เป็นคนฟุ้งซ่านเฮ็ดสิ่งใดกบ่จิตใจกบ่วอกแวกเฮ็ดสิ่งใดเอิ่นว่ามีสติหับรู้ในสิ่งนั้นคนนี้จะประสบผลสําเร็จได้ไวถ้าผู้ใดเฮ็ดยังที่ประมาทคาดการคร่ควรขาดสติบุคคลนี้ จะบอกประสบผลสาเร็จเลยพราะว่ายัางเพราะว่าคนประมาทนั้นยอมนํามาซึ่งความจิบหายสันการที่หาวางแผนสิ่งใดสิ่งหนึ่งเอาไว้แล้วสิ่งที่เฮาจะกํากับไว้ให้ดีในการที่ลงมือเหตุในตอนนั้นนั่นคือสตินั่นเองฉะนั้นพุทธเจ้าจึงใส่คําว่าสตินี่แหละมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงนั่นเองสันท้าผู้ใดขาดสติแล้วปัญญาก็เกิดความตั้งมั่นก็เกิดความเพียรก็เกิด แล้ผลประสบผลสําเร็จนั้นก็จะบวชตามมานั่นเองฉะนั้นความเป็นผู้มีสตินี้เป็นสิ่งทีเฮาควรมีให้หลายนั่นเองอันนี้คือ power ประการที่3า power ประการที่4นั่นคือความเป็นผู้มีสมาธิคือเป็นผู้มีสมาธิมีจิตจดจ่อโฟกัสตั้งมั่นในอันใดอันหนึ่งที่เฮากําลังให้นั่นคือมีสติกํากับแล้วต่อมาก็คือมีสมาธิ สมาธิคือมีจิตอารมณ์อันเดียวประเมนเฮ็ุอันนี้ด้วยจิตใจก็ไปคืดเึงอันนั้นด้วยแบบนี้จเจ้เฮาฟุ้งซ่านแบบนี้เจตเฮาเฮ็ุในสิ่งนั้นบ่ละเอียดอ่อนถ้าบ่ละเอียดอ่อนแล้วการงานก็บ่เพอร์เฟคเมื่อการงานบ่เพอร์เฟคมันก็จะเห้การงานกอ,องเฮานั้นค้างขาสับสนวุ่นวายนั่นเองสุดท้ายก็กลายเป็นการงานที่ค้างขาแต่ทามาบุคคลน,นี้จะประสบผลสาเร็จได้บ่ เป็นท่านาที่เป็นไปได้ยากออกตอัวอย่างทั้งหลายจันบุคคลที่มีจิตจดจ่อมีการโฟกัสในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการายังลงมันในสิ่งใดสิ่งหนึ่งและเฮ็ดสิ่งนั้นให้ดีที่สุดและพอใจในสิ่งนั้นนี่คือบุคคลที่จะประสบผลสําเร็จได้ไวเป็นพาวเวอร์ประการที่สีเป็นพละกกาลังประการที่สีที่เจะได้เขานั้นประสบผลสําเร็จในปี2องพนอย่างแน่นอนต่อมาพาวเวอร์ประกันที่หาประกันสุดท้ายพระผู้มีพระภาค แต่ทัดเอาไว้ว่าพอร์ประกันสุดท้ายนั้นคือกำลังประกันสุดท้ายคือปัญญานั่นเองเป็นอย่างปัญญาจึงสําคัญออาตอย่างทั้งหลายปัญญาจึงใส่ขอสุดท้ายทุกอย่างในก่อควบคุมโดยสติโดยปัญญาฉนันปัญญานี้เป็นปัญญาที่ครอบหูเป็นปัญญาที่เข้าใจในการเถาตั้งเป้าหมายนั้นว่าการเทาตั้งเป้าหมายนั้นซ่งที่จให้เทาไปทางในจุดนั้น คืออันใดปัญญามันจะใครขวนมันจะหูซันปัญญาในที่นี้พร่เจจึงบอกว่าเป็นปัญญาที่ดีเป็นปัญญาที่เลิศเป็นปัญญาที่สลาดโบเมนปัญญาซอโกงโบเมนปัญญาเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแต่เป็นปัญญาแบบพานี่ยจะต้องไรห้อมหุว้วาถ้าเฮวเฮ็ดสิ่งนี้สิ่งนี้ก็จะตามมาซันพระเจ้าจึงใส่คาว่าเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้บม่มีสิ่งนี้ยอมบ่มี เมื่อความดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปพราะความเกิดขึ้นในสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนั่นคือกฎอิทัปปัจจยานตานั่นเองปัญญามันจะห่้งแบบนี้คือชะ่ว้่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดสิ่งนี้เขาจะได้สิ่งนี้นั่นเองนั้นถ้าผู้ใดมีปัญญาเขาจะมีความสุขมีนักปราชญ์บางคนได้กล่าวไว้ว่าบางคนมีศัพท์แต่บบมีปัญญาบุคคลนี้ยังอยู่เป็นทุกข์เพราะว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็แก้ไขปัญหานั้นบ่ได้ บางคนบ่มีศัพท์บ่บมีปัญญาด้วยผู้นี้ยิ่งอยู่เป็นทุกข์เลยเพราะว่าแมนศัพท์ที่จะมาป้องกันมันก็บบ่มีแมนปัญญาที่จะมาแก้ไขปัญหานั้นก็บ่มีอีกด้วยลักษณะน,นี้ต่อมาบุคคลประเภทที่สคือมีปัญญาแต่พัดบ่มีศัพท์แต่บุคคลนี้ยังอยู่เป็นสุขได้เพราะว่าอย่างจริงว่าแนวนั้นเพราะว่าเข้าเป็นผู้มีปัญญาแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ทั้งว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่ทุกข์จน เป็นคนบ่นหลบ่รวยเป็นคนทีบมีสั์หลายแต่ว่าเข้ามีปัญญาแก่ไขส่วนประการที่4ประเภทสุดท้ายคือบุคคลที่มีรัพ์และก็เป็นบุคคลที่มีปัญญาด้วยบุคคลนี่เนี่ยยูเป็นสุขสุขทางโลกนี้สุขทางโลกหนานั่นเองคือสุขในโลกทั้งสองฉะนั้นปัญญานี้เป็นสิ่งที่สําคัญออกตองเยลทั้งหลายแล้วพาวอท์งั้5อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับเฮาด้วยวิธีใดออกตอเยลทั้งหลาย คือศรัทธามันจะเกิดขึ้นโดวยวิธีใดผู้เจ้าบอกว่าศรัทธานี่จะเกิดขึ้นเพราะการที่เฮาได้ยินได้ฟังทมหรือได้ยินได้ฟังสิ่งที่เฮามีพลังกำลังหรือสิ่งที่สร้างแห่งบันดาลใจให้เฮานั่นเองก็จะเให้เฮามีความมั่นใจนะมีความมั่นใจมีศรัทธาในตนเองมีศรัทธาในการกระทำต่อมาบุคคลที่จะมีความเพียรนี่เป็นบุคคลแบบไหน บุคคลแบบนี้นี่เพินมาเขาจะมีความพอใจก่อนก็แสดงอาศัยสถานในเบื้องต้นอาศัยสถานในเบื้องต้นแต่ก็เกิดความพอใจเอื่นว่าสันธานเมื่อมีสันธานแล้วก็ก็มีวิริยะนะก็มีความเพียรน,นั่นเองแล้วต่อมา power ววประการที่3ที่เกิดขึ้นกับเขานั้นเขาจะเห็นใใจังไดจึงจะมีนั่นคือสติการที่จะมีสติต้องให้จังไดเป็นผู้ที่ต้องมาฝึกสมาธิมันจเจริญภาวนา เป็นผู้ทีมันมีจิตจดจอ่อในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งหรือเป็นผู้ที่เจริญกาย,ยาคดาสติอา,าณาปนสติหรือสติปัฏฐานสีนั่นเองจึงจะให้ได้ข้านั้นเป็นผู้มีสตินั่นเองแล้วต่อมาสมาธิเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเขาได้อย่างไรสมาธิจะเกิดขึ้นกับเขานั้นเพราะว่าเขานั้นเป็นผู้มีการรักษาสินอย่างสมบูรณ์พอบุคคลที่รักษาศินสมบูรณ์และการนั่งสมาธินั้นก็เกิดขึ้นได้ไวการเข้าฌานนั้น ก็สมาเ็ดได้โดยง่ายยอนอย่างยอนว่าเป็นผู้รักษาสนลอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ดีนั่นเองและต้องมาปัญญาปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างใดปัญญาจะเกิดขึ้นเพราะการที่ได้ยินได้ฟังเพราะการที่ได้ฝึกสติสมาธิปัญญาน,นเองว่าวนหมดก็คือเป็นการที่มีศรัทธามีศีลมีสมาธิมีสติมีปัญญาปัญญาก็คือจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมเ่านี้นั่นเอง คือการได้ยินได้ฟังการได้ห้ามได้เหียนใช่การได้ฝึกสมาธิการได้ลงมือเหตุพวกนี้เป็นเหตุให้ได้มาจนปัญญานั่นเองฉะนั้นพลวงห้าอย่างนี้กำลังห้าอย่างนี้มันจะสวยออกตอนยานโยมทำลายทำลายสิ่งที่มาตัดกำลังทำลายอย่างเพื่อนบอกถ้าเขามีศรัทธาความรังเลสงสัยเขาก็จะหายไปเป็นอย่างจงังหวะสันเพราะว่าบุคคลที่มีศรัทธาเขาจะมีความ เสื่อมันอย่างลงมั่นบอกวันไว้การที่จะมีความลั่งเลสงสัยในตอนนั้นก็บม่มีนี่เป็น power ประการที่หนึ่งที่จะมาทาลายหรือสิ่งที่คัดขวางจะเหตุใ้เรานั้นประสบผลสาเร็จอันนี้คือ power ที่เอิ้นว่าสถานั่นเอง power ประการที่2ที่เอิ้นว่าวิริยะวิริยะนี้เป็น power ที่มาทําลายความเกียดค้านถ้าผู้ใดมีความขายันมันเพียรและความเกียดค้านในตอนนั้นก็จะหายนั่นเอง จันนี่แหละเป็นกําลังตีเหตเขาวนั้นตัดความขิ้ขานออกเสียไดย้กาลังประหารที่สนั่นคือสติสตินี่จะไปกําจัดซึ่งความโมโหโทโสความเป็นภูป,ประมาทนั้นเสียไดย้นะความเป็นคนที่เอินหวเยื่ยยิ่งความเป็นคนที่บ oh ้นั้นออกไปเสียไดย้นันสตินี่นเป็นสิ่งที่ระลึกขึ้นมาได้เป็นสิ่งที่ กำจัดความประมาทนั้นออกเสียได้ในตอนนั้นเป็นคนที่เฮ็ดทุกอย่างนั้นด้วยความมัวประมาทนั่นเองพาวเวอร์ประกันที่4นั่นคือสมาธิสมาธินี้จะไปกำจัดความฟุง้งซ่านถ้าผู้ใดมีความฟุง้งซ่านคิดหลายเกินไปกังวลหลายเกินไป,นหนไปให้ฝึกสมาธิให้ฝึกพาวเวอร์ประกันที่4นี้เพราะว่าถ้าผู้ใดมีสมาธิแล้วความฟุ้งซ่านก็จะบกเกิดแล้วเมื่อความฟุ้งซ่านบกเกิดแล้ว การเฮ็ดอย่างมันก็ประสบผลสําเร็จได้ไวนั่นเองนะอันนี้คือประการที่4ส่วน power ประกันสุดท้ายคือประการที่5นั่นคือปัญญาปัญญามันจะไปกําจัดอย่างออกตออัวยงหลายไปกําจัดค่มหลงความโมโหความฮง้นะเอื้นน่ามโมหะนั่นเองความโง่เขาความเบาปัญญาถึงเขาจะเสพกามคุณเขาก็จะเสพ้วยปัญญาเพราะว่าปัญญานี่แหละ ให้แ่ข่าวสซสอยทุกอย่างอยู่ในโลกนี้ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาฉะนั้นปัญญานี้เป็นธรรมที่ไปกําจัดซึ่งอวิชชาหรือโมหะหรือความบกหูความโง่เขานั่นเองฉะนั้นถ้าเขาเป็นผู้ที่สร้างสมเสริมกาลังหรือพละหรือ Power Energy นอห้าอย่างนี้ให้มีกับตนแล้วออกตนยนยมต้องเสื้อมันในตนเองเลยว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งอย่างแน่นอนที่ประสบผลสําเร็จ ในปีใหม่2024นี้อย่างแน่นอนฉะนั้นอาตมาขอฝากทำเท่านว่า power 5อย่างนี้ภาระกําลัง5อย่างนี้นั่นคือศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละและปัญญาภละทำ5อย่างนี้ถ้าเฮามีแล้วก็เช่นเฮานั้นไดส้สมปาถนานั่นเองขอเจริญพร